สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ idrugspharmacy กันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการนานาสาระกับเภสัชกระเจี๊ยบค่ะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบก็มีสาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรื่องที่เจี๊ยบจะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ มีชื่อตอนว่า ฟาวิพิราเวียร์ ข้อมูลที่ต้องรู้ ตอนที่หนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ถามว่าทำไมเจี๊ยบถึงต้องมาพูดถึงตัวยาฟาวิพิราเวียร์คะ เพราะว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีทั้งเอ่อคนที่มาซื้อยาหน้าร้านค่ะ ทั้งผู้ป่วยทั้งคนไข้นะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยได้สอบถามมาถึงยาฟาวิพิราเวียร์กันเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะมาถามเอ่อโทรศัพท์มาถามด้วยนะคะ ทีเนี้ยก็เลยถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ เจี๊ยบเนี่ยก็ได้ไปอ่านข้อมูลมามากมายค่ะ แล้วก็มาทำการสรุปนะคะ เพื่อที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังค่ะ เพื่อมาแชร์ข้อมูลดีๆกันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ฟาวิพิราเวียร์เป็นชื่อสามัญทางยา ซึ่งตอนนี้ทาง เอ่อ จี พี โอ หรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นองค์การเภสัชกรรม ได้มีการวิจัยพัฒนาแล้วก็ผลิตเองแล้ว และยังได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะมีการเริ่มกระจายยาเข้าสู่ระบบการรักษาผู้ป่วยโควิดเนี่ยในช่วงต้นเดือนสิงหาคมค่ะ มีการแจ้งว่าระยะแรกเนี่ยจะผลิตได้ไม่น้อยกว่าเดือนละ สองล้านเม็ดทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีการขยายกำลังการผลิตเนี่ยต่อเนื่องไปอีกค่ะ ซึ่งจะทำให้ราคายาที่ได้เนี่ยถูกลงมากกว่าการที่จะนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ โดยของทาง จี พี โอ ที่ผลิตนะคะ ก็จะเป็นยาที่ชื่อว่าฟาเวียค่ะ มีขนาดยาอยู่ที่เม็ดละ สองร้อย มิลลิกรัมนะคะ ค่ะ เกณฑ์การใช้ยาตัวฟาวิพิราเวียเนี่ย เราจะต้องเริ่มให้ยาเร็วที่สุดนะคะ เมื่อคนไข้เนี่ยเริ่มมีอาการค่ะ โดยเบื้องต้นเราจะต้องมีการยืนยันผู้ป่วยก่อนนะคะ ว่าเป็นผู้ที่ได้รับการยืนยันว่ามีการติดเชื้อโควิดแน่นอน ทีเนี้ยการที่จะให้ยาคนไข้เนี่ยเราเริ่มจากอะไรคะ ก็คือเอ่อกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการใดๆ แล้วก็ไม่มีโรคร่วมนะคะ ในกลุ่มแรกเนี้ยก็จะยังไม่จ่ายยาตัวฟาวิพิราเวียให้กับคนไข้ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะก็คือกลุ่มที่มีการติดเชื้อแล้ว มีอาการเพียงเล็กน้อยค่ะหรือว่าไม่มีอาการมีโรคร่วมหรือว่าไม่มีตรงนี้จะต้องอยู่ในดุลยพินิจของทางแพทย์อีกทีค่ะว่าจะจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้หรือเปล่านะคะ กลุ่มที่สามค่ะก็คือเป็นกลุ่มที่มีการติดเชื้อแล้วมีอาการเล็กน้อย แต่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการปอดอักเสบนะคะก็พิจารณาในการที่จะจ่ายยา favipiravir ให้เลยนะคะแล้วก็มีการจ่ายยาสเตียรอยด์ให้ด้วยค่ะ เพราะว่ามีกรณีศึกษาว่าเมื่อจ่ายแล้วเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยลดการใช้ท่อช่วยหายใจได้อย่างดีเลยค่ะ ต่อไปกลุ่มที่สี่นะคะก็คือผู้ติดเชื้อนะคะที่มีอาการปอดอักเสบนะคะและระดับออกซิเจนเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ค่ะต่ำกว่าเกณฑ์ก็อยู่ที่เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าต่ำกว่านี้ ก็จะพิจารณาในการที่จะจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้เลยหรืออาจจะเป็นโลพินาเวียริโทนาเวียร่วมกับการใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์ด้วยค่ะ โดยหลักๆของการใช้ยาฟาวิพิราเวียนะคะ เราเนี่ยใช้ยาในกลุ่มผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อและมีอาการของโรคแล้วค่ะไม่แนะนำสำหรับผู้ป่วยที่ยังไม่มีอาการแสดงใดๆและไม่แนะนำให้ใช้เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยประสิทธิภาพของยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวียเนี่ยจะใช้ได้ดีสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นในการติดเชื้อใหม่ๆมีความเสียหายของปอดยังไม่มากนะคะ ทีนี้เจี๊ยบก็เห็น guideline นะคะในการรักษาด้วยฟาวิพิราเวีย เป็นระยะเวลาห้าวันนะคะมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เอ่อแนวทางการรักษาโดยให้ยาฟาวิพิราเวียห้าวันเนี่ย เราก็จะให้แบบนี้ค่ะก็คือวันแรกนะคะจะต้องให้ยาผู้ป่วยที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมวันละสองครั้งนะคะก็คือทุกสิบสองชั่วโมงเนี่ยให้รอบหนึ่งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมต่อครั้งโดยที่เม็ดหนึ่งของยาฟาวิพิราเวียเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยมิลลิกรัมถ้า หนึ่งพันหกร้อย ก็เท่ากับว่าทานเอ่อแปดเม็ดถูกไหมคะแปดเม็ดรอบนึงแล้วก็แปดเม็ดอีกรอบนึงนะคะทุกสิบสองชั่วโมงในวันแรกค่ะ ส่วนวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าให้ทานครั้งละหกร้อยมิลลิกรัมค่ะวันละสองครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือหกร้อยมิลลิกรัมก็เท่ากับทานสามเม็ด ก็ ทุกสิบสองชั่วโมงวันหนึ่งทานสองรอบ ก็เท่ากับว่าครบห้าวันเนี่ย คนไข้หนึ่งคนหรือว่าผู้ป่วยหนึ่งคนเนี่ยจะต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียเนี่ยสี่สิบเม็ดต่อคนในการรักษานะคะ ทีนี้การรักษาเนี่ยเราจะดูอาการอย่างน้อยอ่ะสิบสี่วัน แล้วผู้ป่วยทานยาห้าวัน สิบสี่วันเนี่ยผู้ป่วยต้องไม่มีอาการที่รุนแรงเพิ่มขึ้นค่ะ ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแล้วเนี่ยจะต้องไม่มีอาการรุนแรงเนี่ยเฝ้าดูอาการอย่างน้อย ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ โดยการที่เราเนี่ยมีการจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้กลุ่มคนไข้เนี่ยเพื่อไม่ต้องการให้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะที่เป็นกลุ่มสีเขียวเนี่ย ย้ายไปเป็นกลุ่มสีเหลืองค่ะ เพราะว่าถ้ากลายเป็นกลุ่มสีเหลืองแล้วก็เป็นกลุ่มสีแดงเนี่ยการรักษาก็จะยากมากขึ้นค่ะแล้วก็จะมีภาวะเสี่ยงต่อชีวิตของผู้ป่วยมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้หลายๆคนก็คงเคยได้ยินมาเรื่องกลุ่ม ผู้ป่วยใช่ไหมคะก็จะมีอาการ เอ่อเขาเรียกว่าการประเมินอาการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะก็จะตอนนี้ยังแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะก็จะมีกลุ่มสีเขียวกลุ่มสีเหลืองแล้วก็กลุ่มสีแดงนะคะโดยเรามุ่งหวังว่าให้ผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้อเนี่ยอยู่แค่เฉพาะในกลุ่มสีเขียว ไม่ไปถึงกลุ่มสีเหลืองแล้วก็ไม่ไปถึงกลุ่มสีแดงนะคะ กลุ่มสีเขียวเนี่ยอาการมีอะไรบ้างก็คือก็จะมีอาการไอมีน้ำมูกค่ะเจ็บคอไม่ได้เอ่อจมูกไม่ได้กลิ่นค่ะลิ้นไม่รับรส อาจจะมีตาแดงบ้างผื่นถ่ายเหลวการหายใจปกตินะคะไม่เหนื่อยไม่หายใจลำบากแล้วก็ไม่มีอาการปอดอักเสบค่ะนี่คือกลุ่มสีเขียว ส่วนกลุ่มสีเหลืองก็คือมีอาการแน่นหน้าอกหายใจลำบากเวลาไอแล้วเหนื่อยอ่อนเพลียเวียนหัว มีอาการปอดอักเสบถ่ายเหลวมากกว่าสามครั้งต่อวันมีอาการอาเจียนค่ะ อันนี้คือกลุ่มสีเหลืองแล้วนะคะ และต่อไปก็คือกลุ่มสีแดงกลุ่มสีแดงก็คืออาการจะหอบเหนื่อยพูดไม่เป็นประโยคค่ะแน่นหน้าอกตลอดเวลาหายใจแล้วเจ็บหน้าอกซึมเรียกไม่รู้สึกตัวตอบสนองช้าค่ะเพราะฉะนั้นการรักษาของเรานะคะก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคองค่ะเพื่อให้ผู้ที่ติดเชื้อแล้วเนี่ย มีอาการที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ และถ้าผู้ป่วยคนไหนเนี่ยเริ่มที่จะมีอาการนะคะก็จะต้องใช้การประเมินตามที่เจี๊ยบได้บอกไปในช่วงแรกนะคะเพื่อพิจารณาในการจ่ายยาฟาวิพิราเวียอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่นำมาฝากกับเพื่อนๆในวันนี้ค่ะข้อมูลของยาฟาวิพิราเวียยังไม่หมดนะคะ ก็จะพบกันได้ในอีกตอนที่สองนะคะวันนี้นะคะเจี๊ยบก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมค่ะว่าทุกปัญหามีทางออกถ้าใจสงบเราก็จะพบทางออกนะคะบ๊ายบายค่ะ
หากชื่นชอบผลงานของกระเจี๊ยบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผลิตสื่อดีๆ ให้กับทุกคนได้รับชมกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ